สวัสดีค่ะสบายดีทุกคน <t> ขอโทษค่ะสบายดีจ้ะทุกคนเมื่อนี้จะพันสิบห้าวินตันไปเด่นอ่าามร์เก็ตตลาดนาทตลาดแบบว่าตลาดคริสต์มาสใช่ไหมทุกคนไในบอกกันกับเพื่อเผื่อพเพราะย่าช่อเดี๋ยวเขากับเซมาคับแต่ว่าเมื่อคืนนี้พูเรนนอนบอยนอนเมื่อคืนทุกคนวินตัน ไอ้ไอ้ครอบครบครบสะพัดกับไบรนอนแต่ว่าได้บอกกับปลาเพื่อนเพื่อนคนนี้สันว่าสิไปแล้วก็วิ่นตันกับห,หูแล้วว่าสิไปวิ่นตันกับตื่นเดน่นแต่ว่าก่อนไปเรามีเมนูข้วไข่กินเขาก่อนนั่งไปว่าอยู่หันเขามันิมีแต่อ่าของกินเด็ดน,น,นะเดยนะเข้าบริคายแบบบริคาย,ายอาหารจริงจังนี่ข้วไข่แล้วก็ต้มไข่เมนูประจขขาํากินกับข้าวเหนียววินตันกับแบบ ตอนตื่นสามอ่ะก็ยังอาการโอเคอยู่แบบว่ากระเด็นปกติแต่บ้านี้ตอนนี้รอถาเพื่อนพอเนาสอนมหาก็คือเป็นแต่เงเงาหวายเด้อจัดเส้นใหญ่บัวถือด้วยบัวสิผาไปด้วยบัวาไป o u ba ba. <You> sleepy have <Yeah. S 1> we eat before we go to the market no why because I want to go to sleep o u so we don't go then อยากไปอยากไปอยากไปอ e ากไปอยากอยากไปอยากไปอยากไปอยากไ e อย f กไปอยากไป o ยากากไปอยากไป e ยากไปอยากไปอยากไอยากไอยากไปอยากไปอยากอวันเอากนี้วัน ถ้าเราไปเหมือนนี้มันกระเบิดเลยกระเบิดไปเบิดอ,ออกไปใช้มุ้มีโอกาสด้ไปเพื่อนอเพื่อนเพื่ออนที่มหาวิได้วัยไปไปไป,ไปนี่แต่ฝันว่ามงง่อยง่อย <laughs> <What>? อาการนั่งถาโมโปยโซนมาหับโดนเจอพราะวาเม่วานที่เข้าไปนี่เป็นโมบานที่วป็นตันเขาโรงเรียนเนาะปกติเวลาโมโปรยชซนไปหาสะพันนะเขาเซคับรถผ่านมมบานนี้แต่วะามิอนเขาจัดงานเลยก็ได้คับผ่านบ่เลยหลังการโมโปรยโนก็ตตองออมไปทางอื่นนกกระใสเวลาโดนสะพันกระพากันนั่งทาจนเมื่อยพอมาหอนงานเสียงที่ดึงดูดวิ่ตันใดกันขึ้น่นหลยเครื่องเด่นมุนสัญญากรบสสพันว่าสองรอบบอก่าซองรอบเดินเด่นสองรอบก็พอแล้วแต่ว่า บอืองเอินมาวินตันนะจับตุกตาไหลเข้าสิมิยอนตุกตาเวลาเครื่องมันหมุนไปหมุนไปนะขาก็นยยอนตุกตาลง้านโรได้จับไหลวเข้าก็ะหายอีกรอบหนึ่งนะเปะวินตันจับไหลสองเทือกไหลสองหลอบเป็นเป็นรวบเป็นสีน่หล่อตล,ลาดกับซีฟิลคือตลาดน,นัดบานห้านะแต่ว่ามันบกคือบานห้าบอนว่าส่วนไรข้าวสาขายแบบว่าเป็นเครื่องหัตกรรมเป็นเครื่องแบบประดิษฐ์นะทุกคนแบบงานฝีมือเองสินะโบคอยซีมีอาหารอาหารกับแบบ มีส่วนหน่อยนะมันบอกแบบว่ามียังเดือกายบ่คือตลาดนัดบานเฮานมีแต่อาหารแบบเลียนแทวกันเลยสิกินยังเดือกเลยโอ้ยสฟะโฟนกินฟอร์อย่างเมื่อไทยอย่ามื่ากินอาหารแบบซีฟู้ดอาหารไทยแบบแสบๆคิดหอดเลยงานนี้เป็นตลาดคริสต์มาสนาอบา่ๆมันสิมีจัดขึ้นทุกปีมันก็สิมีของแจกของแถมให้เด็กหน่อยเหี่ยคือแบบซันตาคลอนมาแจกขนมแล้วก็น่แหละคือพ่อใหญ่น,นี่แล้วแจกกันบักโปงแป๊บเดียวก็แตกทุกคนเว้นตตนจับแล้วก็ แบบเดียวแบ็แล้วก็มีการแสดงดนตรีนาแสดงแบบว่านิทานเเ่าดิทานอย่างนั้นะแต่ว่าสพานบริพาวินตันไปเบืองเพราะว่ามู่พอยยชอนเขายางไปแบบย่างไปเรื่อยๆจังี่นะมันกับบู้ว่าจักม่วงเขาแสดงเขาสิมีสวงเวลาแสดงแต่ว่าสภากับผ่าไปเลยไปวินตันก็สิมาขนาดแล้วกับมูพอยยชอนก็พาไปกินอาหารอยู่ในหานอาหารในมู่บานเนี่ยละแล้วก็พากันมาค้าค้ากับมากับวินตันก็คือแบบ คือจะเห็นแบบเงามางอยมาก วินตันไข่ขึ้นช่วงจนแก้มแดงองตองด้วยแล้วก็เงาปกติแล้วเวินตันสีแบบโบยูเสือๆไหมทุกคนสีดีสีเต็นตลอดแต่ว่า แบบนี้คือแบบพิษปกติแหง้งสพานก็ได้ตัดสินใจว่าสิาพาไปหาหมอแล้วก็ขอเบอร์โทรศัพท์จากพ่อใหญ่สอวน้อเบอร์หมออยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละก็โทรไปนัดเขาทีเด็กพ่อใหญ่สอนบอกว่าเดี๋ยวสิให้หมอเพิ่นโทรให้เพราะว่าสพานเว้าภาษาฝรั่งเศสบ่เป็นเนีเพิ่นว่าสิให้หมอโทรใหย้ยสพานก็ได้บอกว่าบ่เป็นหยังดอกเดินฉันโทรไปเองใช่ไหมสพานก็โทรไปทีเด็ก่าเขาเสีเข้าใจอยู่บ่เด้โทรไปก็บ,บอกกันกับเขาแล้วเขาก็เข้าใจก็บ,บอกว่าเอออันนัน้นตอนบ่าย3นะ วินตันกะหายตลอดทางเลยบ่อยากไปบ่อยากไปหาหมอไปนั่งรอตั้งแต่สามโมงจนหอดสี่โมงเขืงนะ่งเนาะหมอกะสาตลอดเนาะสาทุกเทือเลยแต่พอเลยเจอหมอเนาะวินตันกะเศร้าหายหมอบอกหายอ้าปากหายใจ ai, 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 เลือดๆไอๆไอเบิงเพิงกะไอตรวจยังกะแบบหายความดวมมือตลอดแบบป่วยยานเนยนะแต่ว่าตอนสีขาวของไปหันนั่งรอนั่นหายแบบหายแบบทรมานเอง ตรวแล้วก็ไหลใบสั่งยามาน้องหมอเขาก็ให้ใบสั่งยามาดีแต่ว่าในมู่บาทนี่มันมีแบบว่ามีคีนินิกหมอแล้วก็มีบอนหารขายยาที่ว่าสะพานมีบัตรประกันสุขภาพนาะบัตรสีเขียวก็เอืน่นว่ากาัดวิตานะแล้วก็เว้นตันก็อยู่ในบัตรของสะพานเลยกเจ็บป,ป่วยยังก็ใส่บัตรนั้นแต่ว่า บ้านนี่เขาจใจ่ายให้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นอีกปาการะกันสุขภาพอีกแบบหนึ่งนะทุกคนเขาต้องซื้อจ่ายแบบทุกเดือนนะจีนนะแต่ว่าเสพพันโมมี่เสพพันก็คิดว่าเออบ้านห้าได้เฮ็ดงานได้ไล่ไล่ประจำประ,ประมาณนั้นนะไล่ไล่ไล่ทุกเดือนเสพพันจังสีซื้อนะเพราะว่าช่วงนี้ก็ไล่ไล่บ,บ่มันคง ก็คือรอบนี้กับการบินเต้านขากระจายหายเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะกัอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์สองพันกระจายเองสองเมนูก็ชิพากันอยู่ตอนในห้องเบิร์ดเบิดเบิร์ดขึ้นแมมทั้งทั้งกินทั้งนอนทั้งเด่นอยู่ในนี้เพราะว่าอยู่ห้องโถรนะมันเย็นได้มันบ่มีฮีเตอร์อยู่ในห้องตัวนี้เขาเปิดฮีเตอร์เครื่องหน่อยนะมันก็อุน่น อย่าลบดิซิวอืมซิฮัคโีักทีอเคะฮ่า่าอันนี้อันนี้ยูวอนต์จะดูยาว์เฮ้ก็เป็นต้านผักมามีออก What's that เป็นดานดูดขวานนม ดาแบบว่าเพื่อนดูแล้วปอปอยลมมันบกเขาในปอดปอยยที่เดียวมันก็เสียงดังเสียงยังเสียงยังเพราะว่าเพื่อนเศร้าดูดนุ่มตั้งแต่เศร้าเต่าเศร้าขวดนายตีแล้วนะเนี่ยเสียงยังคนนะขั้นดูดเนี่ยเนี่ยเพื่อนหันกินายกินหนามายขั้นจะพันปอดเอาหนามใส่ปากมันมอยากินแล้วก็ขั้นเอาเออเลิงเสียวกับแบบว่าบุยาะไรนเนี่ย ค่านเป็นขวดตแน่ยนะคะเนี่นยดยยูดไปเรื่อยๆเบิ้งกระตุ้นเบิ้งยังไปกระดูดไปเรื่อยๆก็ได้ดูดน้ำได้ว่าใครข้นสูงไหมทุกคนต้องกินน้ำได้ๆอืมอ,อ,อะไรต้องปิดฝาใช่ไหม Yes I want to far. ปิดฝาปิดฝา ี่แหละทุกคนพากันอยู่ในห้องเบิดมือเบิดขึ้นทั้งกังเว้นทั้งกังขึ้นบริออกไปบนอื่นเลยบริออกไปข้างนอกทั้งกินทั้งนอนอยู่ในนี้นข้องเด่นอี่ข้องเด่นกเ็เต็มเตียงสะพันเลยผู้ไลมีดูหนอยกับสีขาวใจดีเนาะช่วงเวลาที่มาดูกไข่ดูกบสบายเห็นนะเขาก็จะแบบต้องอยู่ค้างๆลูกตลอดเสิร์ฟนั่นเสิร์ฟนี่ตลอดบริรับบรินอนตอนนี้วินตันกระสว่วงไข่แล้วนะหัวเปียกเลยเวลาแบบเพิ่งซว่วงไข่นะโตกันเนี้ยวเนึบหนับด้วย เธอออกส่วงไข่เนี่ยสะัานก็ขอบคุณเพื่อนเพื่อนเอฟซีนอผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะที่ว่าเป็นกำลังใจให้สะัานคอมเมนต์ในนะสองของสะัานตลอดสะัานขอบคุณหนนลายๆนาะิตตันก็นอาการเดิมดีขึ้นเรื่อยๆเนาะเพราะอะไกินยาต้านเสือได้กินยาขาเสือกอาการดีขึ้น ยูนี่ยาขาเสือเขาต้องไปหาหมอเาจังใดซื้อขั้นยูไทยติว่ายู่ลาาเขาก็ับไปซื้อเองกัได้แต่ว่ายูนีอียังก็ต้องไปผ่านหมอต้องเป็นหมอเป็นคนออกใบยาห้เขาจังซื้อได้